ฮะ เป็นเพลงที่ อยากมอบให้แล้วกัน นะมันทรมานมากเลยการที่ผมร้อง คือผมไม่ค่อยชอบร้องเพลงเสียงสูงไงใช่ไหม พอร้องแล้วแบบกังวลนิดนึงนะฮะวันนี้ก็มาเขาเรียกว่าไงมาปลดล็อกนะฮะมาปลดล็อกแล้วกันนะครับผม อ่ะ เราอย่าไอ้นี่กันเลยดีกว่าเราเพลงเศร้ากันไปแล้วผมว่าทุกคนน่าจะ อยากเห็นเพลงสนุกสนุกกันนะครับ ไหนใครฟังเพลงใหม่ผมแล้วครับยกมือขึ้น ฟังกันแล้วนะฮะยังมีคนที่ไม่ได้ยกนะครับ เขาน่าจะ ยังไม่รู้นะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา present แล้วกันนะครับผมเพลงใหม่ของผมนะครับเพลงเล่นของเองนะครับ
ชอบเธอก็นะแต่ไม่ได้ขนาดนั้นก็แค่ลองทักไม่ได้อยากพัฒนาสักหน่อยก็แค่คนคุยมาเดี๋ยวเราก็จบกัน ไม่วันนี้มันยังไม่จบเลยแต่พี่การงานไม่ได้ดีไปแค่มันจะไม่คิดว่าจะมีใจแค่สอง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  ไม่วันนี้ใจสั่นสั่นสั่นเธอไม่ฉันเธอเธอทำที่เธอไม่ เมื่อไม่ค่อยจะเป็นตัวเองมันเป็นอะไรไม่รู้ ไม่เพราะเธอเข้ามาวันทั้งคืนนี้ ใช้วิธีประหลาดหรือว่าไสยศาสตร์ คิดถึงแต่หน้า เธอทุกเวลา ยังแต่ว่าโดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเหมือนจะบ้าไม่น่าไปตา ยังแต่ว่าโดนเธอเล่นของใส่
เดี๋ยวขอเชิญ น้องมินยัง วิเศษ
ทันใจใครฟังก็รักใครฟังก็หลงคาถาคงเกิดเพราะทันใดไม่มองไม่ซ้อนไม่ลุกไม่ร้องไม่ใครวงวนคนอื่นคนใดให้มีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นจะไม่แบ่งปันใจให้ใคร เกษมมันกระจายจะมาหามายาวิญญาณที่ปรารถนาที่ผมไม่สามารถหากระจายนี้ Play again and again เล่นจนเลือด like I said you wanna love me ฉันจะไม่ทิ้ง you my queen I be your king so baby can't stop me ฉันไม่คิดจะเล่นแล้วลองของ myself วันทั้งคืนอย่างนี้
นะครับขอเสียงให้น้อง Mindy ด้วยครับ
คิดถึงแต่หน้า เธอทุกเวลา ยิ่งกว่าโดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเหมือนจะบ้าไม่น่าไปซา ยิ่งกว่าโดนเธอเล่นของใส่ เอาจริงไม่ต้องทำอะไรก็ได้เลยฉันเป็นของเธอตั้งแต่แรกแล้วเอาจริงแค่เธอยิ้มมาก็ ลองกันง่ายก็ไม่เลย มีภาพเธอเข้ามาวนทั้งคืนอย่างนี้เธอทำอะไรกับฉัน ใช้วิธีพลังหรือไสยศาสตร์ผมต้องรักเด็กผมต้องรักเด็ก ผมต้องรักเด็กผมต้องรักเด็ก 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 คิดถึงแต่หน้า เธอทุกเวลา ยิ่งกว่าโดนเธอเล่นของใส่มา ฉันเหมือนจะบ้า ไม่น่าไปซา ยิ่งกว่าโดนเธอเล่นของใส่
โอ้ นั่นคือเพลงใหม่ของผมเองนะครับผม ครับ เย้
ดีมากค่ะ เพลงใหม่ดีมากค่ะชอบมากเลยค่ะ
จริงไหมฮะ เต้นเก่งมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
เต้นเก่งมากเลยแต่พี่อยู่ข้างหน้านะ
อ่ะ เอ้ยแต่ว่าเพลงดีมากหนูฟังบ่อยมาก
นะ
จริงค่ะ
โอมาฮะโดมา
เอ้ยลองได้ยังลองได้ยัง
โอ้มา
อย่า พี่ลองสอนพวกหนูร้องหรือเปล่า สอนไหมคะ สอนพวกหนูหน่อย
ฮะ ได้จริงมันต้องคือเพลงนี้ inspire มาจาก พูดไงดี มาจากคาถาจริงๆอะนะ
อ๋อ
มันจะต้องมีสำเนียงของคาถา
อ่า
แล้วโอม
ขอสักท่อนได้ไหมคะ
โอม
ขอฟังหน่อยได้ไหม
สักท่อนสักท่อน
โอม โอมจงฟังคาถามหาเสน่ห์วิเศษถึงใจใครฟังก็รักใครฟังก็หลงคาถาคงเกิด
สุดยอดค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไปทางนั้นแล้วใช่ไหม
ไปสามชาติได้ไง
มันไปทางนั้นแล้วใช่ไหมอ๋อนี่เปิดทางให้อ่ะเดี๋ยวเผื่อแบบ
เปิดทาง
ไปทางนั้นนะครับแต่ว่าเก่งกันมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ชอบมากชอบมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ยแต่ว่าก่อนอื่นขอเต้นเพลงทีดีชาดากับพี่ได้ไหมคะ
เฮ้ย
เมื่อกี้หนูอยู่ข้างบนแล้วฟังแบบสนุกมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่ามันอยู่ใน
เฮ้ย
in-ear อะไรอย่างเงี้ย
นี่ต้องมีกล้องไหมครับหรือว่าเต้นสดๆให้ทุกคนดูเลยครับ
เต้นสดๆเลยก็ได้
อ่า
เพราะทุกคนมีกล้องหมดแล้ว
เพราะทุกคนมีกล้องแล้ว
นะฮะ